ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
คุณธัญญารุ่งชาญชัย ภรรยาของคุณบุญชัยรุ่งชาญชัย นักธุรกิจประกอบการข้าว แห่งบริษัทสิงโตทองไลฟ์คอร์ปอเรชั่นจำกัด จัดพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีอย่างอบอุ่นและเป็นสิริมงคลที่บ้านพักส่วนตัว โดยมีครอบครัวบุตรชายและญาติมิตรเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง ในพิธีเป็นมงคลนี้ได้นิมนต์พระพรหมวัชรวิสุทธิ์ เจ้าคณะภาคสี่ เจ้าอาวาสวัดคูยางพระอารามหลวง และพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และความตั้งใจในการทำบุญ ทั้งการร่วมกันใส่บาตรและถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์คุณธัญญารุ่งชาญชัย ยังได้ทำความดีเพื่อสังคม ด้วยการมอบข้าวสารตราสิงโตทองขนาด ห้า กิโลกรัม จำนวน สามร้อย ถุง มูลค่า สามหมื่นหกพัน บาท ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักของบริษัท ให้แก่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนางกาญจนีรุจนะเสรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมคณะได้รับมอบ เพื่อนำไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสและผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่อไป การมอบข้าวสารในครั้งนี้ถือเป็นการแบ่งปันความสุข และแสดงถึงความช่วยเหลือสังคม ซึ่งในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ จึงเต็มไปด้วยความสิริมงคล ความชื่นมื่น จากความรักความผูกพันในครอบครัว ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตและการทำธุรกิจควบคู่กันไป